สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราชาว Bangkok Asset นะคะใบยอ Bangkok Asset ค่ะ
พลอยใส Bangkok Asset ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยใสวันนี้เราอยู่โครงการอะไรคะ
โครงการเศรณีลากูนนะคะ อยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกค่ะ
ค่ะโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกนะคะ เชื่อมต่อกับถนนใหญ่กาญจนาภิเษกเลยนะคะสำหรับในตัวบ้านนะคะ แล้วการตกแต่งของบางกอกจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะนี่คือตัวบ้านที่เราพามาชมนะคะ โครงการเศรณีลากูนวัดลาดปลาดุกนะคะ ฟังก์ชันนะคะ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรเลย ฟังก์ชันในบ้านเป็นยังไงบ้างคะน้องพลอยใส
บ้านหลังนี้นะคะมาพร้อมกับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับในโครงการนี้นะคะ ที่น้องพลอยใสบอกเนาะหนึ่งจอดสามารถจอดได้หนึ่งจอดเลย แล้วก็พื้นของเราเนี่ยนะคะ เราปูเป็นทรายล้างให้ ข้อดีสำหรับทรายล้างน้องพลอยใสคืออะไรคะ
ข้อดีของทรายล้างนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็กันลื่นได้ด้วยนะคะ
ใช่การลื่นเนี่ยเป็นจุดเด่นเลยนะของทรายล้าง เพราะว่าเราจะเห็นตามทั่วไปนะคะ ตามขอบสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะใช้ทรายล้างวัสดุอันนี้เหมือนกัน ก็คือมันสามารถกันลื่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ
แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่เวลาต้องล้างรถอะค่ะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรหน้าบ้าน
ใช่ถูกต้อง
ตัวนี้กันลื่นได้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าเวลาเราล้างรถเราก็ต้องล้างตรงนี้เนาะ เราคงไม่ไปล้างในบ้าน <laughs> ก็ต้องล้างตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ใจในเรื่องของวัสดุนะคะ ในเรื่องของโรงรถนะคะ ก็ปูเป็นทรายล้างให้กันลื่นอย่างที่น้องพลอยใสบอกนะคะ แล้วก็ทนทานแข็งแรงรองรับน้ำหนักรถได้ดีค่ะ
ค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็ยังสามารถทำเป็นสวนเล็กๆได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นศาลาไว้รองรับแขกหน้าบ้านก็ได้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราหลังโอนเรามีบริการปูหญ้าให้ด้วยค่ะ
อืมดีเลยนะคะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นเนื้อที่หน้าบ้านนะคะ เป็นชานพักหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็จะมีราวกันตกให้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เราจะปูเป็นกระเบื้องให้นะคะ ก็สามารถทำความสะอาดง่ายเนาะตรงนี้โอ้โหพื้นที่กว้างมากนะคะ
อืม อ๋อ เออชอบมากเลยนะคะ พี่ใบยอตรงเนี้ยค่ะ จะทำเอาโต๊ะมาวาง
เป็นชานพักเนาะ ใช่เอาโต๊ะมาวางตรงนี้ก็ได
แล้วก็นั่งกินกาแฟกินชาตอนเช้านะคะ
้
แล้วก็ ด้านหลังอะค่ะก็ยังมีพื้นที่ว่างสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ
ถูก
มาจัดสวนข้างหลังบ้านนี้ก็ได้
ข้างหลังก็ได้ สมมติเมื่อกี้ที่เราบอกไปหน้าบ้านก็มีสวน แต่ใครที่แบบชอบความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ
อืม
private ก็มาด้านหลังบ้านได้ตรงนี้เลย
อืมแต่ด้านหลังนี่มันกว้างมากเลยนะคะพี่ใบยอถ้านอกจากจัดส่วนแล้วมันจะทำอะไรได้อีกคะถ้าแบบคนที่เขาไม่ชอบสวน
ใช ต้องบอกสำหรับใครที่ไม่ชอบพื้นที่สีเขียวก็มีเนาะ
อืม
ตรงเนี้ยพี่มองว่ามันสามารถต่อเติมได้เลย เป็นหนึ่งห้องนะคะคุณลูกค้าสำหรับคนที่แบบไม่ชอบพื้นที่สีเขียวก็ต่อเติม
อืม
แต่สำหรับใครที่แบบมีลูกเด็กเล็กแดง
อ๋อ
หรือมีน้องหมาน้องแมว อยากจะมีพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะคะ เรามีบริการปรับหน้าดินให้เหมือนกันก่อนหลังโอนเนาะ แล้วก็ปูหญ้าให้
ฟรีไหมคะเนี่ย
ฟรีค่ะค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียนะคะ
โห ถ้าปกติทำเองนี่เยอะเลยนะคะ
หลายตังค่ะ ไปจ้างตัดสวนนี้ก็แปดเก้าเป็นหมื่นนะ พี่ลองไปเช็คดูอยู่
อ๋อ แต่ทางบางกอกนี่ก็คือมีบริการให้
ฟรีค่ะ ปรับหน้าดินให้ก่อน ไม่ใช่แบบปูปูไปนะ เรามีการปรับหน้าดินให้เรียบเสมอกัน แล้วก็ปูหญ้าให้อีกทีหนึ่งค่ะ
โหดีมากๆเลยนะคะเนี่ย่
ใช
เวลาลูกค้าซื้อบ้านไปแล้วบางคนจะต้องไปหาที่ปูหญ้าที่จัดสวนบางกอกเขามีมาให้ครบเลย
ใช่อันนี้เรามีบริการครบค่ะ
พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ สำหรับใครอย่างนี้ก็แบบเป็นพื้นที่ที่กว้างนะคะ หลังนี้
อืม
เพราะว่าใช้สอยด้านนอกเนี่ยเยอะเลย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง
อืมได้ทั้งสองส่วนเลยนะคะให้ลูกค้าไป
ใช่ค่ะ
ออกแบบตามไลฟ์สไตล์ตัวเองได้เลยค่ะ
จัดสรรตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณตัวบ้านนะคะ หรือว่าเรียกว่า
อืม
living ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
อืม
เป็นห้องพักผ่อนหย่อนใจ เนาะ
ค่ะ บางกอกนี่ตกแต่งได้สวยมากเลยนะคะพี่ใบยอ
ใช่ค่ะ สำหรับใครนะคะ ยังมองไม่ออก เอ๊ะ จะไว้ของอะไรยังไง น้องพลอยใสมีแนะนำไหม มีมุมในใจหรือเปล่า
อืม สำหรับอ่าครอบครัวนะคะที่สมาชิกน้อยอะค่ะพลอยว่าวางโซฟาตรงนี้แล้วก็ทีวีตรงนู้นก็ได้ค่ะ
อืม ใช่ ตรงนี้นะ พี่มองว่าถ้าเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร built-in
อืมแล้วก็ได้
เนาะ built-in ตรงนี้ก็ได้
ถ้าตอนกลางวันนี้ได้มุมแสงตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย
ช่องแสงจากสองด้านเลยนะคะ มันเพราะว่าบ้านนะมันโปร่งอยู่แล้ว
อืม
บ้านเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ได้มีหน้าต่างแบบเยอะอย่างนี้
อืม
บางบ้านสมัยเก่าๆตอนนู้นนะเนาะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยเราก็ทำช่องแสงให้นะคะทั้งสองฝั่งเลย
อ๋อ แล้วถ้าสมาชิกในครอบครัวเยอะล่ะคะพี่จะ
สมาชิกเยอะพี่มอง
จัดยังไงดีคะ
พี่มองว่ามาฝั่งนี้ดีกว่าเป็นตรงนี้นะคะโซฟา
โอ้
แล้วก็หันไปฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นทีวี
อ๋อ
ใช
อ๋อถ้ามาถ้ามาฝั่งนี้ก็แบบดูกว้างขึ้นเลยนะคะถ้าเรามองจากทางนี้
่ ดูกว้างคือวางโซฟาได้แบบว่าหลายเมตรเลยอ่ะ แบบสิบคนยังนั่งได้นะจริง
นะคะโซฟาเป็นตัว L ก็ได้นะคะเนี่ย
ใช่ หรือว่าจะเป็นแบบ
หรือว่าสองฝั่ง
หรือว่าจะเป็นแบบโซฟายาวไปเลย อันเนี้ยก็ต้องแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเนาะ
อืม
แต่สำหรับตอนที่เข้ามาเนี่ย พื้นเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต นะคะหกสิบคูณหกสิบนะคะ
อืมแผ่นใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย
พื้นเนี้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าช่วงสมัยก่อนเนี่ยบ้านจะใช้เป็นพื้นแผ่นเล็ก มันจะทำให้รอยต่อของบ้านเวลาเดินไม่สบายเท้า
อืม
แต่อันนี้เป็นพื้นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ แผ่นใหญ่ทำให้การเดินเนี่ยไม่มีรอยต่อสบายเท้าค่ะ
แล้วก็ดูสวยงามมากด้วยนะคะเมื่อกี้เข้ามาจากด้านด้านนอกอะค่ะ
นอกใช่
มองเข้ามานะคะมองในมุมกว้างนี่คือแบบ
ก็คือเราเลือกสีที่มันแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบกลมกลืนไม่ดูแบบสีแดงหรือสีเขียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช
คือมันดู มันดูแบบว่าเข้ากันไปหมดเลยอะค่ะ
่ ใช่ก็คือทำให้ดูแบบสบายตาเวลาเดินเข้ามาในบ้านนะคะ
แล้วก็ชอบตรงเนี้ยค่ะหลอดไฟ
ไฟดาวไลท์
อ๋อเรียกไฟดาวไลท์ใช่ไหมคะ
อืมดาวไลท์ใช
เพราะว่าป่ กติอะเวลาที่เราเข้าไปเนาะในหมู่บ้านเก่าๆมันจะเป็นไฟแบบโคมอะไรอย่างเงี้ยดูโบราณอะ
โคมไฟแบบนี้นะไม่ได้มันดูแบบไม่ทันสมัยไม่ได้นะน้องฟ้าใส ไม่ได้ของบางกอกไม่อะไรแบบนั้นไม่ได้เราทำทันสมัยเลยค่ะอันนี้แต่สำหรับใครเนี่ยที่เข้ามาอยากจะมาแต่งบ้านใหม่เนี่ย
อืม อ๋อดูไฮโซอ่ะ
ตรงเนี้ยทำเป็นฝ้าหลุมคือไฮโซเลยนะ
อื
เออไฮโซเลย
ม
เพราะว่าปลั๊กเนี่ยอย่างที่เราบอกเมื่อกี้อะวางทีวีได้สองแบบลูกค้าจะแบบ เอ๊ะแล้วมันจะมีปลั๊กพอไหมมีค่ะ นี่ตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ ฝั่งนู้นที่วางอีกอีกหนึ่งจุดนะคะ อันนี้อีกหนึ่งจุด
อืม โอ้โหมีมาให้พร้อมเลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องปลั๊กใช่ ก็คือถือว่าครบเลยนะคะ
อืมครบจริงๆค่ะ
ค่ะ น้องใบสายเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูห้องครัวภายในบ้าน
อืม
อ๋อ
อ๋อมีครัวมาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม่คะหลังนี้
ใช มีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปต่อเติมอะไรเองเลย
อืม
คือมาถึงก็คือทำครัวได้เลย แค่ซื้อเตาแก๊สมานะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ปูเป็นกระเบื้องให้นะคะ
ดีไซน์สวยนะคะ
ก็คือทำความสะอาดง่ายนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นปูเป็นผนังกระเบื้องให้
อ๋อ
น้องพลอยใส่ข้อดีของผนังกระเบื้องคืออะไรคะ
ค่ะสำหรับกระเบื้องผนังนะคะบางโครงการนะคะพี่ใบยอไม่มีให้นะคะแต่
ใช่ บางโครงการจะเป็นปูนใช่ไหม
อืม ค่ะแต่หลังเนี้ยเราทำมาให้พร้อมเลยทำความสะอาดก็ง่ายค่ะถ้าเป็นผนังเดิมนะคะเวลาทำกับข้าวเนี่ยก็จะมีคราบน้ำมันคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเด็นแล้วมันฝังลึกด้วยนะคะทำความสะอาดได้ยากมากแต่ถ้าเป็น
อื ม ค่ะ กระเด็น
ผนังกระเบื้องของเราเนี่ยค่ะแค่ใช้ผ้าชุบน้ำทำความสะอาดก็ได้แล้วค่ะ
ก็สะอาดเหมือนใหม่เลย
อืมสะทำความสะอาดง่ายแล้วก็พื้นที่ด้านบนนะคะก็ยังทำเป็น
ด้านบนอืม
built-in ค่ะเป็นตู้เก็บของตู้กับข้าวได้
ใช่ ในส่วนของด้านนี้ อันนี้เหมือนวางไว้เป็นบล็อกเลยก็คือสามารถใส่เป็นตู้เย็นได้เลยนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็มีปลั๊กให้นะคะ
อืม ใส่ได้สองฝั่งเลยเนาะหรือว่าเรามีตู้เย็นสองตู้อะไรอย่างเงี้ยก็วางได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ และในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นซิงค์น้ำ อันนี้จะเป็นซิงค์น้ำตัวใหม่นะคะ ถ้าไปซื้อเองเนี่ยก็ประมาณ หกเจ็ดพันอยู่นะเอาแบบอืม
อืมแล้วไหนจะค่า ค่าใส่ค่าอะไรอีกนะคะก็หลักหมื่นเลย
ใช่ติดตั้งก็หลายบาทอยู่ตรงนี้เราก็จะมีตัวระกระจกระบายออกไปข้างนอกให้
อืม อืม
สำหรับใครที่ทำอาหารเป็นห่วงว่าอุ๊ยกลัวช่องจะอบหรืออะไรไม่อบเลยค่ะสำหรับโครงการบ้านหลังนี้นะคะคือเรามีกระจกรอบด้านเลยตรงครัวนะคะ
อืมแล้วก็ถ้ายังไม่พอนะคะวันไหนที่ทำกับข้าวหนักๆก็ยังมีประตูค่ะประตูนะคะเปิดได้เลยหรือว่าจะทำด้านนอกก็ได้ค่ะยังมีพื้นที่ว่างด้วย
ใช่เป็นครัวนอกอ่า แล้วก็มาที่ฝั่งนี้สำหรับใครที่บอกเอ๊ะเราจะวางโต๊ะกินข้าวยังไงนี่เลยโต๊ะกินข้าวที่โครงการนี้อ่าหลังนี้นะคะคือดีมากเพราะว่ารู้ไหมคะเทควิวออกไปด้านนอกได้
อืม อืม
ใช
แล้วโต๊ะนี้วางได้ประมาณกี่ท่านคะพี่
่ จริงๆหกท่านก็ได้นะเป็นโต๊ะกลางอย่างนี้นะคะฝั่งละสามท่านเนาะอ่าแล้วก็สามารถเทควิวไปด้านนอกได้
อ๋อ อืม
บริเวณรอบๆโต๊ะกินข้าวก็เป็นกระจกทำให้โปร่งนะคะดูไม่แออัดอ่าสามารถระบายอากาศได้เลยตรงนี้คือลมมันเข้าด้วย
อืม อืมถ้าวันไหนที่เราไม่อยากเปิดแอร์นะคะก็ใช้เปิดหน้าต่างเอาเนาะลมเข้า
ใช่ ค่ะแล้วก็ของเรานะคะเราใส่ใจกับลูกค้ามากๆก็คือตัวกระจกนะคะเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเหรอคะ
ทั้งหลังนะคะต้องบอกเลยอลูมิเนียมถ้าไปติดตั้งเองเนี่ยลูกค้าต้องทราบราคาคร่าวๆแล้วมันประมาณเกือบแสน
ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังไม่ใช่เฉพาะตรงครัวนะคะเดี๋ยวด้านบนเนี่ยเราจะพาไปชมนะคะว่าเราเปลี่ยนให้ทั้งหลังจริงๆค่ะ
อืม เปลี่ยนให้ทั้งหลัง
อ่าอันนี้มาสำหรับลานซักล้างอันนี้เราก็เทเป็นพื้นปูนให้
อ๋อ ทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย
ใช่เพราะว่าตรงนี้เทเป็นพื้นปูนเพราะว่าถ้ามันเป็นพื้นทรายมันจะเลอะเทอะ อ่าตรงนี้เหมาะสำหรับทำเป็นครัวนอกลานซักล้างก็ได้เราก็เลยเทเป็นปูนให้เพื่อที่ในเรื่องของทำความสะอาดง่ายขึ้นนะคะ
อืม อืม ค่ะพี่ไปยอพลอยสงสัยนิดนึงค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าตัวพลอยอะค่ะเป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ private ใช่ไหมพี่แนะนำนะถ้าแนะนำอ่าเป็น private เนี่ยเราสามารถกั้นเป็นระแนงได้
อ๋อทำได้เลยนะคะ
เป็นตรงนี้เลยเป็นรั้วเป็นระแนงไปเลย
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเราก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได
อ๋อมีก๊อกมาให้พร้อม
้ มีก๊อกมาให้พร้อมเลยไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องทำก๊อกเพิ่มเพราะเรามีให้แล้วก็ตรงนี้สำหรับคุณผู้ชมที่เห็นนะคะเราฟรีเป็นแท้งน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำในตัวเป็นตัวใหม่ให้ด้วยนะคะ
อืม มันเป็นทั้งแท้งแล้วก็ปั๊มเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นแท้งน้ำตัวปั๊มน้ำเนี่ยจะอยู่ข้างบน
อ๋อ
อ่าครอบไว้ปกติเนี่ยถ้าเป็นปั๊มน้ำสมัยก่อนเนี่ยก็จะวางข้างนอกเวลาฝนตกมันจะสนิมขึ้นอันนี้นะคะก็คือมีฝาครอบไปเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะหรือสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะทำเป็นครัวนอกกลัวฝนตกหรืออะไรก็ทำเป็นตัวกันสาดเพิ่มขึ้นมาก็ได้
อื ม
ค่ะ อ่าน้องพลอยใสเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนพี่ขอแวะเข้าห้องน้ำชั้นล่างนิดนึงอยากจะแนะนำสำหรับใครนะคะบ้านมือสองบางคนกังวลจะเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ในห้องน้ำให้ไหมเพราะไม่อยากใช้ต่อจากเจ้าของเดิมอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะอย่างโถเนี่ยเราใช้เป็นของ
ค่ะ อืม
American Standard เลยนะคะไม่ได้ไก่กาเด้ออันนี้คือเปลี่ยนให้ทั้งฝักบัวโถอะไรอย่างเงี้ยจ่ายฉีดเปลี่ยนให้หมด
โอ้ อืมเมื่อกี้นะคะเพิ่งสังเกตห้องน้ำนะคะบางโครงการนะคะชั้นล่างอาจจะไม่มี shower ให้นะคะแต่โครงการนี้มีมาให้พร้อม
อืม มีค่ะมาพร้อมกับลายกระเบื้องโมเสกนี
อืม โอ้โห่
ลายกระเบื้องเนี้ยมันจะทำให้ดูมีกิมมิคมีมิติในการที่แบบว่าแบบเวลาอาบน้ำมันเนาะมันจะเป็นกระเบื้องแบบฉาบๆไปเลยมันก็แบบดูไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บางกอกแอสเซทของเราเป็นกระเบื้องลายโมเสกค่ะก็แนะนำว่าอ่าเวลาดูแลรักษาเนี่ยมันจะทำให้แบบง่าย
อืม อืม
ใช้ผ้าเช็ดใช้
ดูไฮโซอ่ะ
ใช่ไม่ได้เป็นพื้นปูนหรือแบบกระเบื้องฉาบไปเลยไม่ได้แบบมันไม่ใช่บางกอกนะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างบนกันดีกว่า
ไปค่ะ ค่ะพี่ใบยอบันไดบ้านหลังนี้นะคะเป็นบันไดคอนกรีตค่ะแข็งแรงมากๆเลยนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่า
อื ม จริงแข็งแรง
อยู่ไปนานๆเนี่ยบันไดจะผุจะพังบอกได้เลยบันไดคอนกรีตเนี่ยแข็งแรงที่สุดแล้วแล้วก็ยังปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะเป็นกระเบื้องลายืไม้รับกับพื้นลามิเนตด้านบนเลยค่ะ
ค่ะ แข็งแรงใช่ค่ะ อ ม ค่ะ ตัว ด้านบนนะคะใช
เดี๋ยว่เราไปชมห้องนอนกันนะคะ
อ่าอันนี้นะคะเราก็พามาอยู่ที่ห้อง master นะคะห้อง
อื
master เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะพื้นห้องเนี่ยจะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้นะคะตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือสามารถวางเตียงได้นะคะเป็นขนาดห้าฟุตก็ได้นะคะตรงนี้ก็คือจะเข้ามุมพอดีเลย
ม อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็ตรงหัวเตียงเนี่ยทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีช่องโปร่งของแสงด้านนอกเข้ามาอีกนะคะก็เลยทำให้โปร่งแล้วก็สบาย
อืม ใช่ค่ะลมลมเข้าเย็นสบายเลยเนาะ
นะคะ ใช่ส่วนฝั่งนี้นะคะเราอาจจะวางเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือมีระเบียงที่สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้อีก
อืม ถ้าวันไหน
อย่างที่เราเคยบอกว่าตอนที่เราบอกที่ห้องครัวเนาะคือเราอะเปลี่ยนอลูมิเนียมให้ทั้งหลังจริง
ถ้าวันไหนที่เราอยู่บ้านตอนกลางวันนะคะหรือช่วง
นี่
work from home เนาะเราไม่ต้องเปิดแอร์เลยเพราะว่ามีกระจกมีหน้าต่างนะคะมาให้ครบหมดเลยระบายอากาศได้ดีเลย
อ่า ระบาย ระบายรอบทุกทิศมันไม่อบแน่นอน
อืม
นะคะ
ประหยัดแอร์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าสำหรับอันนี้นะคะ น้องพลอยสายจะเป็นห้องน้ำของ master คือใหญ่จริง
อืม อ๋อตรงนี้มีแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แยกโซนเปียกแห้งสำหรับใครเนี่ยค่ะ ถ้ามีงบนิดนึงเนี่ยก็สามารถทำเป็นตู้กระจก
อ๋อ
ห้องกระจกกันได้ก็คืออันนั้นก็จะคือแบ่งโซนอย่างชัดเจนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยสุขภัณฑ์อย่างที่บอกห้องน้ำเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด เป็นของ American Standard นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ และในส่วนของฝักบัวนี่อันนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะ
อืม อืม
คือใหม่หมดทุกอย่าง
อืมเหมือนห้องน้ำมือหนึ่งเลยนะคะเนี่ย่
ใช มือหนึ่งยังไม่ทำลายหินองหินอ่อนขนาดนี้นะ อันนี้เราใส่ใจในการลงรายละเอียด detail ห้องน้ำมากก็คือ เราทำเป็นหินอ่อน top เวลาอาบน้ำเนี่ยมันก็จะดูแบบสบายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกระเบื้องตรงเนี้ยค่ะเป็นกระเบื้องกันลื่นหรือเปล่าคะพลอยกลัว
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกระเบื้องกันลื่น ถ้าสังเกตนะคะ หรือใครที่มันชมบ้านหลังนี้เนี่ย ถ้ามาอยู่ห้องเนี้ยจะสังเกตได้เลยว่ามันจะอ่าสักๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือข้อดีของกระเบื้องห้องน้ำนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบนี้กันมันจะสามารถกันลื่น
อืม
มันจะไม่ได้เหมือนแกรนิโต้พื้นข้างข้างล่างมันอย่างนั้นไม่ได้ มันจะทำให้ลื่นนะคะ
อืม อืมค่ะห้องน้ำห้องนี้นะคะถือว่ากว้างมากเลยนะคะเพราะ
กว้างก็คืออยู่ได้
เราอยู่กันสองคนเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ยังเหลือพื้นที่
ใช่กว้างมากจริงสำหรับใครที่บอกว่า เอ๊ะ มันจะอบหรือเปล่าเวลาอาบน้ำนี่ค่ะ
อืม
เรามีช่องนะคะที่สามารถเปิดออกไประบายอากาศได้อีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยตรงนี้สามารถติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยนะคะ
อื ม อ๋อมีมาให้ครบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ แต่ลูกค้าจะต้องมาติดตั้งเอง <laughs> แต่ตรงนี้ก็คือให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรได้นะคะ ตรงห้องน้ำแล้วนี่นะคะมี
อืม
ราวผ้าในห้องน้ำไว้ตากผ้าขนหนูหรือวางว่าขนหนูก็ได้นะคะคือ
เหมือนห้องน้ำแบบตามรีสอร์ทโรงแรมเลยเนาะแบบดีไซน์สวยงามแล้วก็ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยเนาะจะเป็นทั้งโซนแห้งโซนเปียกก็ใช้งานได้เลยเนาะ
โรงแรมใช่บอกแล้ว ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็จะมาในฟังก์ชันสามห้องนอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องกันนะคะพี่ใบยอ
อื ม อ่า ค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกในครอบครัวน้อยค่ะอาจจะทำเป็นห้องแต่งตัวห้องพระก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนหรือห้องนอนที่สามนะคะ ภายในห้องเนี่ยสามารถวางเตียงได้นะคะ สามฟุตหรือห้าฟุตก็ได้ แบ่งโซนให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือว่า
อืม
ครบครันเลยทีเดียว
ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่ห้องนอนที่สองและที่สามใช้ร่วมกันค่ะฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกับห้องนอน
อื ม
master เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะโถสุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันเลยค่ะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะไม่ต้องห่วงเลย
ก็ถือว่าเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ทั้งหมดเหมือนกันนะคะ
ค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะก็ยังมีประตูระบายอากาศค่ะเวลาที่เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวนะคะไม่อึดอัดค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับที่ตั้งโครงการของเศรณีลากูนวัดลาดปลาดุกโครงการนี้นะคะ ก็จะตั้งอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกเลยหลายๆคนเนี่ยสงสัยซอยวัดลาดปลาดุกอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม
ก็คือมันจะติดกับถนนใหญ่กาญจนาภิเษกเลยหาไม่ยากค่ะ เข้ามาในตัวซอยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม กิโลเมตร ก็จะถึงที่ตั้งของโครงการเสรณีค่ะสำหรับใครนะคะ ในเรื่องของรถสาธารณะบางคนแบบ จะมีรถผ่านไหมไม่อยากใช้รถส่วนตัวไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ มีรถตู้นะคะ สายพาต้าปิ่นเกล้า เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่อยากรวดเร็วหน่อยก็พึ่งพี่วินก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วเมื่อกี้เห็นว่าเหมือนมีรถไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าคะ
รถไฟฟ้าด้วยใช่ต้องบอกนะคะ จากโครงการตรงนี้นะคะ ไปถึงรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นสายของรถไฟฟ้าเลยสถานีคลองบางไผ่ค่ะ
อืม
ก็คือได้นั่งแน่นอนนะไม่ได้ยืน
อืมการเดินทางนี้มาครบเลยนะคะอยู่ทั้งติดถ่
ใช
นนกาญจนาภิเษกมีรถไฟฟ้ามีรถประจำทางค่ะเข้าออกเมืองได้ง่ายเลย
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆอีกนะคะ น้องพลอยใสมีอะไรบ้าง
อืม แถวนี้นะคะก็จะมีโลตัสไซน้อยค่ะแมคโครไซน้อยหรือว่าจะขยับไปอีกนะคะก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตค่ะบิ๊กซีบางใหญ่แล้วฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตก็ยังมีตลาดบางใหญ่
อืม เซ็นทรัลเวสเกต ตลาดสดนะคะใช่เผื่อใครอยากช็อปตอนเช้านะคะ
อืมค่ะ ค่ะและถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากเดินทางออกจากนอกซอยในซอยก็ยังมีอีกนะคะมีแม็กแวลูค่ะอยู่ใกล้กับโครงการเลย
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นที่ตั้งโครงการแบบสะดวกครบครันหลายๆอย่างจริงๆค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมได้ชมมานะคะ หลายคนน่ะกำลังกังวลเรื่องราคาว่าราคาเท่าไหร่ บ้านรีโนเวทแล้วพร้อมอยู่ขนาดนี้นะคะ ราคานะคะหลังนี้อยู่เพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
หืม ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ
ฟังไม่ผิดค่ะ ได้ทั้งบ้านใหม่บ้านรีโนเวทแล้วพร้อมแทงน้ำปั๊มน้ำฟรีปูหญ้า
อืม อืม
ทั้งหมด ก็คืออยู่ในราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น เท่านั้นค่ะ
เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะตอนแรกพลอยเองก็หวั่นใจเหมือนกันว่าราคานี่มันจะแตะไปที่เท่าไหร่เพราะว่าเฉพาะพื้นที่ทรายล้างอ่ะตรงนี้ก็เกือบหลักแสนแล้วและ
ใช่ ใช
ไหน่จะเปลี่ยนกระจกให้รอบบ้านอีกอื้อหือ
ถูก
แล้วยังมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าในโครงการนี้ก็มีโครงการที่ขึ้นแต่ว่าราคาเนี่ยแรงมาก
อ
ถ้าเทียบกับหืลังนี้คือคุ้มทั้งทำเลที่ตั้งแล้วก็ราคามากๆค่ะ
ม คุ้มสุดๆเลยค่ะถ้าใครได้ไปเป็นเจ้าของนี่นะคะถือว่าโชคดีมากๆเลยและถ้าสำหรับใครนะคะที่สนใจเข้ามาชมบ้านหลังนี้นะคะ
สำหรับช่องทางการติดต่อของเราสองคนนะคะ แล้วก็พี่ๆเซลล์ท่านอื่นนะคะ ก็ติดต่อได้ตาม Facebook นะคะ Instagram ไลน์ แอด YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีเว็บไซต์บางกอกของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ หรือคลิปถัดไปเนี่ย เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านหลังไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันที่ของเราในไลน์นี้เลยนะคะ Facebook อันนี้ได้เลยค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านหลังไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ Bangkok Asset เพจนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ